กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้พยากรณ์ตอนพิเศษครับ พยากรณ์ดวงรายปี 2567 ครับ เราจะมาพยากรณ์ดูภาพใหญ่ในตลอดปีนะครับ เป็นภาพรวมกว้างๆครับผม ตั้งดวงขึ้นแล้วทั้ง 12 เดือนนะครับ ตลอดปีเนี่ยทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ จะอาศัยดาวใหญ่เป็นสำคัญครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งจะมีการย้ายราศีในช่วงเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวเขาจะพยากรณ์ว่าเป็นตามช่วงเดือนนะครับ แต่ละเรื่องแต่ละราศีจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแน่นอนครับ เรื่องที่ต้องย้ำเตือนระมัดระวังกันก็มีเขาจะพยากรณ์ตามความจริงนะครับ ว่าตามพื้นฐานดวงดาว เรื่องดีก็ว่าดีนะครับ เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ย้ำเตือนกันนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับหูดวงก่อนก็ย่อมจะดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันต่อนะครับ แต่ละลัคนาราศีครับ ลัคนาราศีกันย์ครับ พยากรณ์ดวงรายปีนะครับ 2567 เอาดูภาพรวมยังไงนะครับ ในช่วง 4 เดือนแรกแล้วก็ 8 เดือนหลังนะครับ ดูตีดาวพฤหัสบดีดาวบุญใหญ่และก็ดาวอื่นสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ท่านี้ครับผมได้ตั้งดวงลัคนาราศีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 12 เดือนเลยนะครับเราจะ พยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ทำคำนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับ เป็นดาววาสนาดาวประจำตัวของท่านเองคือดาวพระพุธนะครับ เป็นเลข4เป็นตัวเลขตัวแทนดาวนะครับ เลข4พิมพ์เลข4รัวๆ9ตัวครับ เลข4รัวๆ9ตัวครับ เลข9คือเลขแห่งดาวพระเกตครับ ดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย ความโชคดีความมีโชคลาภนะครับ หรือว่าท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐให้ท่านพิมพ์เพิ่มเติมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ พยากรณ์ดวงรายปีนะครับ แบ่งเป็น4เดือนแรกก่อนนะครับ มกราคมกุมภามีนาเมษาช่วงนี้ดาว พฤหัสบดีครับยังครองตำแหน่งราชาโชคอยู่นะครับ อยู่ที่เรือนมรณะของคุณ ความหมายดีนะครับ พฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและก็เจ้าเรือนปัตตนิ ถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านก็คือว่าช่วงนี้มีเกณฑ์จะ เอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับ ใครที่มีแฟนมีคนฮักมีเกณฑ์ตี ส่วนหนึ่งอาจจะ มีเวลาบ่ใครตรงกันพ้องแต่ซ้ำเอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับ มีเกณฑ์ที่จะประกอบสัมมาอาชีพหรือธุรกิจ กับแฟนหรือว่าคนฮักหรือว่าคนในครอบครัวนะครับ จะส่งเสริมกันดีนะครับสนับสนุนกันอย่างดี ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะยากได้ดีนะครับ ใครเป็นเซลล์เป็นนายหน้า เป็นพ่อค้าคนกลางยากได้นะครับ ขายได้เร็วนะขายได้ราคาที่ดีถูกใจถูกดวงคุณเลยครับ แล้วก็พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเป็นราชโชคเช่นนี้ก็หมายถึงว่า ถ้ามองเรื่องของการทำมาค้าขายรวมกันกับแฟนคนฮักถือว่าดีถือว่าการดีลงานเอกสารสัญญาครับกูค่ากูสัญญาคุณจะได้ดีนะครับ ภาพรวมใหญ่ๆนะครับ พันธุหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตัวนะต้องบอกว่า ในช่วง4 เดือนแรกสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์สูงครับ การ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีครับบางท่านได้มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานที่ดีขึ้นนะครับบางท่านก็ได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้นสูงขึ้น ใครทำมาค้าขายก็หมายถึงได้เห็นโอกาสช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่หนักขึ้นนะครับหลากหลายบางท่านได้โอกาสการหยิบจับแล้ว ขายยังก็ขายได้หมดทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับพฤหัสบดีเนี่ยส่องแสงมาอยู่ที่เรื่องการเงินโดยตรงก็ชัดเจนครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์จะได้รับพลังความเป็นสิริมงคลเรื่องของการทำมาหาเงินเรื่องของรายได้ครับมีเกณฑ์จะดีขึ้นนะครับมีเกณฑ์จะฟื้นหรือว่าคล่องตัวขึ้นนะครับการเงินภาพรวมถือว่าดีนะครับ พันธุแสงมาจากเรือนพันธุในพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ที่เรื่องการเงินก็คือการเงินคล่องตัวนะ ขายของใหญ่ๆก็ขายได้นะครับเรียนที่ นำเรียนนะครับเน้นย้ำเรื่องของธุรกิจใหญ่ๆอสังหาริมทรัพย์คุณอยากได้หมดนะครับขายได้บางท่านมีเกณฑ์จะได้ รับมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับถือว่าดีนะครับ ใครที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์นะครับเรื่องของรายได้พิเศษจากการทำงานตามในหน้าที่ของคุณนั่นแหละครับ ต่อมาครับแสง ยังโยกหน้าโยกหลังนะครับโยกหน้าไม่ติดเรื่องการงานนะครับสำหรับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมีดาวบุญใหญ่มาแสงถึงสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องบอกว่าการงานภาพใหญ่ๆนะยังมี ผู้รักผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าเจ้านาย สนับสนุนช่วยเหลือคุณอย่างดีนะครับเรื่องของการงานโดยตรงนะครับ เรื่องของผลงานก็ยัง เข้าตาด้วยนะครับทำเนี่ยการเนี่ยงานเสนอโปรเจกต์โครงการอะไรอย่างต่างๆเนี่ยให้เต็มที่นะครับ มีโอกาสก้าวหน้าสูงนะครับถือว่าโดดเด่นนะครับเรื่องของการทำงานต่อมาครับแสงซองมาอยู่ที่เรือนอรินะพฤหัสบดีมาถึงก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณนะครับ อริหมายถึงศัตรูกูแข่งนะมีเกณฑ์ที่จะ ลดน้อยถอยลงไปนะครับเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องบอกว่ามีดวงชะตาแห่งการแข่งขันนะครับ ในช่วง4 เดือนแรกนะ จะยิบจับอย่างที่มีการแข่งขันคุณมีโอกาสเป็นผู้ชนะสูงนะครับ ธุรกิจค้าขายมีจะขายดีกว่ากูค้ากูแข่งของคุณนะครับหรือว่างานประจำเนี่ยมีโอกาสความก้าวหน้าเรื่องของ การพิจารณาความดีความชอบ การประเมินประมูลประกอบกิจการอะไรก็ต่างอะไรก็ต่างนะคุณจะเหนือกว่านะ คนในที่ทำงานถ้าคิดดูว่าอริหมายถึงคนที่กึดบ่ดีกับคุณนะครับเขามีเกณฑ์จะแพ้ภัยตัวเก่าครับ ต่อมาครับแสงส่องมาอยู่ที่เรือนพันธุโดยตรงกันนั่นแหละครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยต้องบอกว่าดวงชะตาโดดเด่นเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ครับยิบจับอะไรอย่างเงี้ยให้เต็มตีนะครับเก็บหอมรอมริบได้นะมีเกณฑ์สูงโอกาสในชีวิตสำคัญ ในช่วง4 เดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ครับจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับต้องบอกว่าโดดเด่นนะครับพันธุหมายถึงครอบครัวด้วยนะครับมีเกณฑ์จะส่งเสริมกันดีมีความมั่นคงหนักขึ้นนะครับ ต่อมาครับแสงส่องมาอยู่ที่เรือนวินาศ เรือนตีคือโทษนะเพียงแต่แสงบุญใหญ่มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมหมายถึงว่า เรื่องของสุขภาพร่างกายครับเจ้าลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นฟื้นขึ้น ถ้าในตีเป็นปัญหาสุขภาพนะเป็นมะนักแต่บ่หายสักเตี่ยนะเป็นหายก็แล้วแต่ ควรรักษาอย่างจริงจังครับในช่วง4 เดือนแรกรักษาแล้วจะหายได้เร็วนะเพราะว่าถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์นะครับวินาศหมายถึงการได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆตัวนะครับ เจ้าลัคนาราศีกันมีเกณฑ์สูงจะมีผู้รักผู้ใหญ่นะครับหนุนหลังอยู่ และพระฤหัสบดียังเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยนะ ที่คุณเคารพนับถือนะครับจะช่วยเหลือคุณนะอยู่เบื้องหลังนะครับ ทั้งนี้ครับวินาศยังหมายถึงความเดือดร้อนความสิ้นเปลืองมีเกณฑ์ที่จะฟื้นขึ้นดีขึ้นนะครับเจ้าลัคนาราศีกัน มีเกณฑ์ที่จะ แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนะครับงานอย่างคุณจะเนี่ยได้นะครับช่วงนี้ รวมทั้งมีเกณฑ์เรื่องของสภาพคล่องบัญชีรายรับรายจ่ายจะดีขึ้นนะครับดาวบุญใหญ่ถึงจะนี่ความเดือดร้อนเสียหายจะได้ลดน้อยถอยลงไปครับ ภาพรวมใหญ่ๆตลอด4 เดือนแรกถือว่าดีครับ พระฤหัสบดีราชาโชคช่วยเหลือเจ้าลัคนาราศีกัน หลายเรื่องเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ครับในช่วง4 เดือนเนี่ยยังมีอยู่ ช่วง1 เดือนครับช่วงเดือน มีนาคมครับช่วงนี้ต้องย้ำเตือนเจ้าลัคนาราศีกันนิดนึงครับมีนาคมมีดาว2กลุ่มใหญ่มา2กลุ่มมาเจอกันนะครับ ที่เป็นกูศัตรูกันอยู่นะครับในเรือนอริครับดาว พระเสาร์แล้วก็ดาวพระศุกร์กับพระศุกร์เข้าพระเสาร์ยังแทรกยังอยู่ที่เก่านะครับ มาเจอกูศัตรูกันจะนี่นะครับพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนสุภาเนี่ย พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนพุทธะตัวต้องมองว่าในเดือนมีนาคมต้องเตือนเจ้าลัคนาราศีกันว่านะเรื่องของการเนี่ยงานนะครับต้อง พยายามดูให้ดีนะมีเกณฑ์ติลูกน้องบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้ได้นะครับพุทธะเนี่ย ใครมีลูกมีหลานเลี้ยงดูให้ดีจะ เจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับหรือว่าลูกหลานจะเลี้ยงยากหรือบ่ใครเชื่อฟังนะครับหรือว่าสร้างปัญหาให้กับคุณแล้วคุณจะต้องเสี่ยงสตังค์กระทบเรื่องของหน้าที่การงานและก็ชื่อเสียงของตัวนะครับ พระศุกร์มาอยู่ตำแหน่งนี้นะ ถือว่าต้องหูดวงก่อนเขาจะได้ระมัดระวังนะครับใครมีลูกน้องบริวารดูให้ดีครับ แห่งเดือนหนึ่งครับเดือนปัตตานีครับเดือนของคู่ครองช่วงนี้มีดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระราหูมาอยู่ตรงนี้ในเดือนมีนาคม ต้องเตือนเจ้าลัคนาราศีกันครับ เรื่องของแฟนคนหักโดยตรงครับมีเกณฑ์ที่จะมาเข้าใจกันนะผิดใจกัน โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะครับอาจจะมาเข้าใจกันความเห็นมาตรงกันครับใครประกอบสัมมาอาชีพธุรกิจร้านค้ากับแฟนคนหักช่วงนี้ต้องอู้คุยกันให้ดีมีเกณฑ์จะ ห้องว่ามารักษาสัญญากันยากนะ อู้คุยกันให้ดีปัตตานีหมายถึงกูค้ากูขายด้วยนะครับกูสัญญาช่วงเดือนมีนาเหมาะนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันตีจะดีลงานอย่างสำคัญนะครับเอกสารสำคัญต่างๆดูให้ดีมีเกณฑ์จะผิดพลาดเป็นตัวเลขเป็นการเงินหรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย ดูให้ดีให้รอบคอบนะครับเซ็นไปเรื่อยจะมีปัญหานะครับ ผู้ดวงก่อนเขาจะได้วางแผนชีวิตได้ละเอียดได้ดีกว่านะครับเนาะ ต่อมาครับในเดือนเมษายน 30 เมษายนครับ เวลาบ่ายโมง 3 นาทีของประเทศไทยเฮา ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีดาวบุญใหญ่จะย้ายราศีครั้งสำคัญครับ ยกเข้ามาสถิตครองตำแหน่งจุลจักรเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งอยู่ แต่จะหย่อนกว่าช่วง 4 เดือนแรกนะครับ ที่เป็นราชาโชคถือว่าดีกว่า แต่ช่วงนี้ 8 เดือนหลังสำหรับปี 67 ก็ถือว่าดาวพฤหัสบดียังคงมีกำลังดีอยู่นะครับ ส่งแสง ส่งผลเรื่องหลายๆเรื่องนะครับ ส่งผลเรื่องดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์อยู่นะเรื่องแรกที่สำคัญชัดเจนสุดนะพฤหัสบดีมาอยู่ที่เรือนสุภาครับ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ที่จะดีและกระโดดเด่นที่สุดนะครับค่อนข้างจะที่สุดเลยใน 12 ราศี การทำงานประจำงานบริษัทงานองค์กรเนี่ยให้เต็มที่นะครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ความรู้ความสามารถของคุณมีโอกาสได้พัฒนาตัวเก่า หน้าที่การงานก็จะสูงขึ้นนะครับ บางท่านได้มีโอกาส ได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมการทำงานที่อยู่เห็นโอกาสช่องทางการทำมาหาได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ งานที่ 2 กิจการที่3เนี่ยได้ครับ รวมถึงสุภาพหมายถึงการต่างประเทศด้วยนะครับใครที่ประกอบสัมมาอาชีพ ธุรกิจค้าขายนะครับ มีเกณฑ์ขายได้ดี ขายออนไลน์ ขายตั้งไกลขายต่างประเทศนำเข้าส่งออกก็เนี่ยได้ดีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วในช่วง 8 เดือนหลังนะครับกล้าขายอย่างกับขายม่วนให้หมดนะครับรายได้สตังค์เข้ามาครับ ต่อมาครับพฤหัสบดียังส่องแสงมาอยู่ที่เล็งมาอยู่ที่เรือนสหัชชะครับก็ชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วง8 เดือนหลังนี้ มีเกณฑ์จะได้ เดินทางหนักขึ้นฮู้จักคนหนักขึ้น ได้อู้ได้คุยประสานงาน หรือว่าเรื่องของการค้าขายกับลูกค้าที่หนักขึ้นนะครับเพิ่นว่าอู้ม่วนนะ วาจาเรียกทรัพย์คำอู้คำจาดีหมดนะครับมีแต่คนเชื่อถือนะ ถือว่าดีนะครับ ใครที่จะมาค้าขายอยู่แล้วก็จะเห็นโอกาสช่องทางงานใหม่ธุรกิจใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ สินค้าตัวใหม่หรือว่าบริการตัวใหม่คุณอยากได้หมดนะครับยามมันจะราบรื่นมีคนนิยม มีคนบอกต่อตัวนะครับถือว่าดีนะครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีเนี่ย ปัตตานีนะมาถึงอยู่ตีเรือนวาสนาโดยตรงก็บอกว่า เจ้าลัคนาราศีกันย์ในช่วง8 เดือนหลังนี้ความรักจะดีขึ้นนะครับดีขึ้นแบบเอาใจใส่กันหนักขึ้นนะคนเพิ่นว่าความรักแบบผู้รักผู้ใหญ่ความรักแบบกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะขยันทำมาหาเงินนะครับ ครอบครัวก็จะมีแต่ความมั่นคง ยิ่งกว่าเก่าครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีกันย์ผู้ที่ยังโสดต้องบอกว่ามีโอกาสสูงนะครับ พระพุธเป็นเจ้าเรือนวาสนาโดยตรงจะนี่แสงถึงนะครับ ต้องบอกว่า อาจจะมีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาอู้คุยช่วงนี้ถือว่าช่วง8 เดือนหลังนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเข้ากันกับคุณได้ดีนะความคิดความเห็นไปด้วยกันได้ส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานอย่างดีครับท่านี้เรามาดูดวง ในภาพ ย่อยๆในช่วงจุดพีคของแต่ละเดือนของกรรมในดวงรายเดือนในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ภาพรวมใหญ่ถือว่าความฮักดีครับ ต่อมาครับแสงยังส่องแสงไปอยู่เรือนพุทธะนะครับ ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะมีเสน่ห์เนาะมีคนเข้ามาถูกถูกใจนะครับ คนที่อายุน้อยกว่าตัวนะครับ หรือว่า แห่งความหมายหนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วง8 เดือนหลังนี้ จะมี กำลังกายที่ดีกำลังใจที่ดีครับ ส่วนมีพลังหนักขึ้นนะจะยิบจับเนี่ยอย่างนี้ให้เต็มที่การงานก็ดี มีโอกาสได้เจอ งานใหม่ๆแล้วคุณเนี่ยได้นะครับ รวมทั้งพุทธะหมายถึงโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับ ถือว่าชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับในช่วง8 เดือนหลังนะครับ เลขนำโชคก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถนั่นแหละครับ ต่อมาครับดาวส่องแสงมาอยู่ที่เรือนปัตตนิย้ำเหมือนคำนะว่า ความฮักจะดีจะหนักนะครับในช่วง8 เดือนหลังในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเป็นความฮักที่อบอุ่นเนาะอู้คุยกันดีรวมทั้งมีผู้รักผู้ใหญ่คอยหนุนนำนะช่วยเหลือส่งเสริมกัน เป็นความฮักที่ส่งเสริมกันเรื่องของหน้าที่การงานรวมทั้ง โชคลาภวาสนาให้กับคุณด้วยนะครับ แหมเรือนนะครับเรือนนี้อยู่ที่เรือน ลาภะนะต้องดูว่ามีโจกมีลาภนะมีโจกมีลาภ จากการที่ดาวมาอยู่ที่เรือนสุภะเนี่ยบางท่านได้เป็นโชคลาภที่ เป็นลาภสักการะก็ได้เป็นของกำนันสินน้ำใจเป็นสตังค์นะมาจากผู้รักผู้ใหญ่ครับอุดหนุน หรือว่าเป็นว่าหนุนหลังเนี่ย โดยเสน่หาหรือว่าโดยความดีความชอบกับคุณคุณก็มี ใครที่ประกอบสัมมาชีพนะครับธุรกิจค้าขายเนี่ยจะหมายถึงลูกค้ารายใหญ่นะหรือว่าลูกค้าประจำอุดหนุนซื้อของคุณหนักเพราะว่ามีงานเหมาออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีการงานเป็นโชคลาภลาภผลกับคุณนะครับ เตรียมใจไว้นะครับอีทขึ้นนะแต่ได้สตังค์หนักแน่นอนนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างรากฐานฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวในครอบครัวนะสร้างปักหลักฐานได้เลยนะครับในช่วง8 เดือนหลัง ดวงชะตาถือว่าค่อนข้างได้รับ บุญนะหนุนนำจากดาวพฤหัสบดีอย่างดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ตลอด8 เดือนหลังนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่มีอยู่บางช่วงบางเดือนเท่านั้นครับที่ผมจะเน้นย้ำแหมกำนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วก็มีเรื่องที่ต้องเน้นย้ำระวังครับในเรื่องที่ดีก่อนนะครับในเดือนสุภาครับพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีถือว่าช่วงนี้ ดีแน่นอนครับเรื่องของดีๆเนี่ย ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะมีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีที่สุดในรอบปีนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยปี67เนี่ย ใครที่เนี่ยการอย่างงานแบบมีความก้าวหน้าความสำเร็จงานประจำงานบริษัทเนี่ย ขยันให้เต็มที่เลยว่าเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆเนี่ยให้เต็มที่เลยนะครับในเดือนพฤษภาคมความดีความชอบ จะหนุนนำให้คุณมี ความก้าวหน้า มีคนรู้จักมีคนนิยมชมชอบนะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะครับเข้าตาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าสูงที่สุดใน12ราศีแล้วก็สูงที่สุดในรอบปีนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับ แห่งช่วงในเดือนสุภานะยังมีดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธพฤหัสบดีตัวนะเพราะว่ากูมิตรแห่งสติปัญญากูแห่งการเจรจาเฉลียวฉลาดผู้หลักผู้ใหญ่นิยมชมชอบหนุนนำและเป็นกูทรัพย์กูโจกตัวนะถือว่าดีกูเหลืองกูด้านแน่นะครับในเดือนพฤษภาคมในเดือนสุภาเนี่ย การเนี่ยการงานต่างๆ จะส่งเสริมเรื่องของความก้าวหน้ากับคุณแล้วเนี่ย มีสตังค์ด้วยนะครับพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินนะการเงินดีนะดีที่สุดเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ใครประกอบสัมมาชีพธุรกิจค้าขายก็เนี่ยให้เต็มที่นะครับพระพุธเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยนะบอกว่า งานดีที่สุดนะครับการค้าขายหมายถึงว่าขายของม่วนขนาดนะครับอิดล้อนะแต่สตังค์หนักครับได้สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พีคที่ดีที่สุดในการทำมาหาเงินของคุณนะครับในเดือนพฤษภาคมครับ ทั้งนี้เรื่องที่ต้องย้ำเตือนนิดนึงครับดาวพระอังคารดาวพระราหูมาเจอกันครับเป็นกูธาตุลมเนี่ย พระอังคารเป็นดาว เจ้าเรือนมรณะครับ พระราหูเจ้าเรือนอรินะมาเจอกันจะนี่ความหมายด้านดีก็มีอยู่นะช่วงนี้ จะมีดวงชะตาแห่งผู้ชนะนะครับจะแข่งขันอะไรอย่างกระจังคุณจะชนะนะหรือว่าใครขึ้นมาดีก็จะแพ้ภัยคุณนะครับแต่เรื่องที่ย้ำเตือนก็คือพระอังคารกับพระราหูเป็นกูธาตุลมมันจะให้เขาใจห้อนนะ ใจมันนิ่งนะกึดไว้เนี่ยไว้อู้ไว้นะครับมาอยู่เตือนปัตตานี มีเกณฑ์ที่ถ้าบะกึดให้ดีก่อนอู้จะมีปัญหาขัดใจกันกับแฟนกับคนห้าครับช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่กันให้ดีแหมเกณฑ์หนึ่งเนี่ยใครที่มีแฟนดูให้ดี มีเกณฑ์ตีแฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายนะครับ เป็นเจ้าเรือนอริเจนี่นะครับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับธาตุลมในร่างกายครับ เรื่องของโลหิตความดันนะกระเพาะลำไส้นะ กินอาหารที่ย่อยง่ายๆกินน้ำให้นักๆครับท่านก็จะผ่านไปได้นะครับเนาะ ต่อมาครับในเดือนกันยายนครับ ตลอดเดือนกันยายนนี่มีดาวพระราหู แล้วก็ยังเล็งกับดาวพระพุธครับเป็นกู่ศัตรูกันพระพุธเข้มแข็งเป็นทั้ง อุดแล้วก็เป็นทั้งเกษตรตำแหน่งเข้มแข็งดาวแข็งมาเจอกันเองเวลาเกิดมันจะเกิดเร็วแล้วก็ ค่อนข้างจะแห้งนะเอาเกิดมาตันนะครับระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ การอู้การคุย กับแฟนกับคนรักเช่นเดียวกันจะมีปัญหากันได้นะครับพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศก็ยังมาอยู่นะ มีเกณฑ์ที่ทะเลาะกันมาเข้าใจกันแล้วคุณจะ เสียนะเสียเรื่องของการทำงานนะครับกระทบเรื่องของการทำงานกระทบเรื่องของสุขภาพคุณตัวเองนะครับรวมทั้งถ้าเป็นเรื่องของการทำงานต้องแบบประมาทเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยพอมีอริมาเล็งตัวคุณอยู่เนี่ย จะมีศัตรูกู่แข่งได้นะแล้วก็จะกระทบเรื่องของการเงินกับคุณด้วยนะครับการงานและการเงินด้วย เอกสารสัญญาต่างๆย้ำคำดูให้ดีอ่านให้รอบคอบนะครับค้ำประกันบุคคลมีปัญหาเรื่องของคดีความด้วยนะครับเรื่องของคดีแพ่ง แล้วก็ดูให้ดีเรื่องของเอกสารสัญญาการเงินตัวเลขนะครับรอบคอบนะครับถ้าเลี่ยงการเซ็นสัญญาสำคัญในช่วงเดือนกันยายนไปได้ก็จะดีนะครับ เราวางแผนชีวิตได้นะครับเราดวงก่อนเนาะ เราจะได้แบบประมาทนะครับในเดือนกันยายนนะครับต่อมาโค้งสุดท้ายของปีนะครับในเดือนธันวาคมครับ ช่วงนี้มวยคู่เก่าครับดาวพระศุกร์เนี่ยมา จรมาพระศุกร์เข้าพระเสาร์ยังแสกอยู่ที่เก่าอยู่ที่เรือนอริแอมกำต้องเน้นย้ำในเดือนธันวาคมครับเจ้าลัคนาราศีกัน ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการเงินใน ในเรื่องของการทำงานนะครับใครมีลูกน้อง บริวารใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าดูให้ดี ลูกน้องจะสร้างปัญหาเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย ดูระมัดระวังส่วนรั่วไหลครับใครทำงานประจำงานบริษัทก็ดูแลลูกน้องให้ดีครับจะสร้างปัญหากระทบเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณด้วยนะครับส่วนใครที่มีลูกมีหลานอยู่ช่วงนี้ก็เลี้ยงดูให้ดีครับเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้และจะย่ายเขาต้องเสี่ยงสตังค์หรือว่าเรื่องของ เวลาเขาต้องมาดูแลเขาหนักขึ้นนะครับ อาจจะกระทบเรื่องของการงานด้วยนะครับท่านนี้พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะตัวนะก็ดูคำบางท่านมีเกณฑ์ตีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับดูแลเอาใจใส่เปิ่นให้ดีครับ แล้วกับกูเนี่ยเป็นห้องว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินและก็ความฮักครับดูแลเอาใจใส่คนฮักให้ดีครับมีเกณฑ์อาจจะมาเข้าใจกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับอาจจะเย็นๆอู้คุยกันให้นักครับภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยคุณยังมีดาวบุญใหญ่อยู่ยังมีดาวพระฤหัสบดี ตำแหน่งเข้มแข็งส่องแสงถึงคุณอยู่นะครับส่งเสริมเรื่องดีๆความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าลัคนาราศีกันย์อยู่หลายๆเรื่องนะครับส่วนเรื่องที่ผมเน้นย้ำไปจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะจะได้ระมัดระวังแบบประมาทในการใช้ชีวิตประจำวันตลอดในปี67นะครับ ใต้นี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์ครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับเป็นดาววาสนาของท่านเองครับดาวพระพุธเลข4นะครับพิมพ์เลข4รัวๆ9ตัวครับเพื่อส่งเสริมวาสนาของเจ้าลัคนาราศีกันย์ให้มีความเข้มแข็งกู้ด้านครับการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ หรือว่าท่านต้องการพรอะไรอย่างประเสริฐกับพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเลยนะครับพรอะไรอย่างที่ท่านพิมพ์เข้ามาขออำนวยอวยพรให้สำเร็จเป็นจริงทุกเรื่องทุกประการครับ และกระผมก็ขออำนวยอวยพรให้เจ้าลัคนาราศีกันย์และกับผู้ที่ร่วมรับชมทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละพบเจอแต่คนดีพบเจอแต่ความดีบ่มีความทุกข์สมบูรณ์สุขด้วยอริยทรัพย์โภคทรัพย์โชคดีตลอดปีมีเงินใจตลอดจาดครับขอบคุณและสวัสดีครับ